สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ 22 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ปู่แล้วมีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากขันน้ำมนต์นี่นะคะ เป็นงานบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ เอาแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการนะคะปู่คะ
เจริญพรเจริญพร เป็นจังไดน้อ
ครับปู่ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะปู่ FC เพิ่นว่าโอ้ยปู่คือว่าตลกแต่จังสิไปถอนนี่ยังว่าจันติเพิ่นว่า
มันต้องถอนติมันเป็นเสียงหลงเสียงเหลงเลยหรอ
ค่ะ
จักปู่เป็นหยังหรอกเป็นทรงหลงเสียงเหลงอยู่
ค่ะ ไปถอนแล้วก็คือสิดีเนาะค่ะปู่
บางทีมันก็ขี้ย เป็นถอนมันต้องถอนแบบ
<laughs> ค่ะปู่ มีอันใดมาฝากนะคะปู่มื้อนี้ครับปู่คะ
มันนี่ก็มีเลขน้ำมนต์บ่
อ๋อค่ะปู่ได้ค่ะ
เลขน้ำมนต์ เฮ็ดสองขันบ่ขันยามมื้อแลงขันหนึ่งขันยามมื้อเช้าขันหนึ่ง มื้ออื่นอีก แต่ว่าลงไปซะก่อนมื้อรวมๆก่อนปู่จั่งสิเอามาคัดออก
ค่ะ
คัดออกแล้วก็สิลงให้ถาดเดียวเลย
ค่ะ
มันยังง่าย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เบิ่งไปเบิ่งน้ำมนต์ไปก่อนเพราะว่ามันสิส่งไปมันก็ตีบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
ค่ะ
หนึ่งใช้แว่นตาก่อนมันตาแจ้งโพด
ค่ะ
แต่มนต์ก็มีเลข3ตัว ขันหนึ่ง
ค่ะ
ขันหนึ่งก็มี6มี6มี3มี9
มีหกมีสามมีเก้าค่ะปู่
อย่าง6 3 9 เอานี้ละ ให้939ไปยังซั่นเนาะ
639 กับ939นะคะปู่
ขัน อันนี้ ลงไปซะก่อนเด้อปู่บ่ทันได้เน้นให้เด้อมื้ออื่นยังสิมีอีกอยู่ขันหนึ่ง
ค่ะ
ขันที่สองนี่ก็คือ593
อีก ขันหนึ่งขันที่สอง593ติค่ะปู่
ขันที่593หรือมัน563นี่ล่ะ
ค่ะ
9กับ6ตัวเดียวกันนี่ล่ะเอาหัวขึ้นหัวลง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยจับคู่ก็คือ35 36 39
35 36 39ค่ะปู่
คือขันที่สอง
ค่ะ
ขันที่แรกเนี่ยก็คือ36 39
ค่ะ
และ ขันที่แรกเนี่ย ได้สองตัว ได้96
ค่ะ
ได้สามคู่คือกันบ่
ค่ะปู่
แล้วมื้อนั้นมื้อ อื่นมื้อฮื้อพุ่นละ จังสิ มาคัดลงเป็นตัวเดียว
ค่ะ
จังกันน้ำมนต์มันตรงกันก็คือจังโอเค
ค่ะ
ตัดออกไปถาดต่อใส่ถาดสีชมพูมันจังหมัน
<laughs> คนหวานเนาะก็ต้องใส่สีชมพูเนาะค่ะปู่
โอ้มันจังหมันจังหวานดี
ค่ะ
มันจังเบิ่งง่าย ส่วนเลขน้ำมนต์ก็มีซ้ำนี่ล่ะปู่ก็บ่ได้เฮ็ดหลาย
ค่ะ
เรื่องงวด งานบางหันงานที่แล้วมันก็บ่ได้ลงคลิปให้
ค่ะ
เพราะว่าค่ายาก เสียดายอยู่ ทั้งสามตัว
ค่ะ
มี963 962
อืมเนาะค่ะปู่
เขาเจ้าตีกันเป็นงานขาวดำ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ติดธุระ ไปเฮ็ด บัตรคนพิการแขว
<laughs> ค่ะปู่
พิการแขวมันก็เลย
ค่ะ
บ่ได้อยู่ เรียน ตั้งสองสามรอบ
ค่ะ
จังได้ พาคนวัดไปเฮ็ดคนพิการ
ค่ะ
ก็ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็รอจังท่าเอาบัตรนั่นล่ะเขาเจ้า เดี๋ยวบัตรมาให้ก็มื้อวันที่6ธันวา
โอ้คือโดนเถอะค่ะปู่6 ธันวาเลยเหรอคะ
6ธันวาเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบัตรใหม่
อ๋อค่ะค่ะ
เฮ็ดบัตรใหม่บ่แม่นบัตรต่อ บ่แม่นต่ออายุ
ค่ะ
บ่แม่น บัตรก็เบิดอายุ ไปต่อ อันนี้ไปเฮ็ดใหม่
ค่ะปู่
มันก็เลยโดนแหน่จักหน่อย
ค่ะ
อันเน้นไป6คือเก่านั่นล่ะ เลขน้ำมนต์ก็ได้
ค่ะ
6ซะก่อน
ค่ะ
เน้นไป6
เน้นหก
ส่วนตัวอื่นก็อย่าฟ้าวเน้นเน้นไป6ซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าล็อกกามเสียนล็อกเงินล้านก็มา6คือเก่า มา6
ค่ะ
มันก็สิไหลลงมานี่ล่ะไหลลงมาหาน้ำมนต์นี่ล่ะ ผู้ใดติดตามก็ติดตามต่อตลอดเด้อ เดี๋ยวท่านพลาดโอกาส ดีๆงามๆบ่ได้ ได้นำเพิ่นเด้ โอ้ยที่ฮ้องตะโอ้ยโอ้ยอยู่หั่นมันก็บ่ไหวเด้
<laughs> ค่ะปู่
คันฮ้องโอ้ยแล้วมันบ่เจ็บท้องก็ปวดแขวแล้วแหล้วเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
คันถ้าโอกาสพลาดโอกาสดีๆงามๆก็ติดตามตลอดผู้นั่นล่ะเพิ่นสิได้ พ้อ
ออกพรรษานี่แฮ่งคักบ่ปู่
แต่หลายๆคน ออกพรรษา <coughs> ออกพรรษามาแล้วผู้มั่นใจอยู่เด้
อืมค่ะ
ตั้งแต่ เข้าพรรษาก็50 50เนาะอันนี้เต็มร้อยเลย
ค่ะ
คือว่า ออกพรรษาแล้ว ปู่นี่มันก็สิบ่แม่นธรรมดาแล้ว เฮ็ดหนึ่ง เฮ็ดน้ำมนต์ สองคือฝัน
ค่ะ
ฝันนี่ก็อยากคิ้วแหน่จักหน่อยอยู่คันออกพรรษามา
ค่ะ
คันบ่ออกพรรษามามันก็คันเข้าพรรษาอยู่เขาเจ้าบ่ให้ฝัน ฝันก็จำบ่ได้
ค่ะ
จักมันเป็นหยัง เพิ่นว่า ดังได้ ดีได้แต่อย่าดังเพิ่นว่า
ค่ะ
ดังได้แต่อย่าเด่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เด่นได้ แต่อย่าให้ลืมตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
นี่คือสุภาษิตฝากเล็กๆน้อยๆไว้ ให้คิด ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆจะบ่มีหยังหลายดอกปู่
ค่ะ
ถ้าแต่ญาติโยมมีอยู่มีกินก็พอเพราะว่าญาติโยมรวยปู่ก็รวยคือกัน
ค่ะ
เพราะว่าญาติโยมเสียปู่ก็เสียคือกัน
ค่ะปู่
มันก็ไปคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพระก็พึ่งบ้านบ้านก็พึ่งพระโยมก็พึ่งพระพระก็พึ่งโยมต่างคนต่างหมุนเวียนไปพิจารณาเบิ่งของดีของบ่ดีอันบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำมันสิเสียหายอันมันดีก็เก็บมาคิดพิจารณาเฮ็ดทำต่อไปเป็นจั่งนั้น
จ้า ค่ะ ค่ะ
คือจังสำหรับคลิปนี้ก็เอาลงส่ำนี้แล้วเนาะได้จักชั่วโมงแล้ว
<laughs> ค่ะปู่พอดีเวลาเป๊ะๆค่ะปู่
มัน โอ้เป๊ะเป๊ะแล้วบอกว่ามื้อนี้ว่าสงหลงเสียงเหลงดอก
มื้อนี้บ่ส่งลงเซ็งเลงช้าชานเด้อมื้อนี้
มื้อนี้สะสานดีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าก็มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็กินยาเป็นสะลึมสะลืออยู่บ่เซาแต่นี่มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ก็อายุวรรณะสุขะพลังโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆปลดหนี้ปลดสินให้เบิดทุกคนเนาะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆเมื่อปู่คัดเลขน้ำมนต์ซะก่อนจังค่อยเอา3ตัวจ๊ะๆเลยเนาะ
ค่ะ
มื้อนั้นให้ปู่คัดน้ำมนต์ก่อนก็บ่โดนดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิได้คัดน้ำมนต์แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมนต์2ขันมันจะตรงกันอยู่
ค่ะ
ปู่คิดว่ามันตรงกันอยู่ส่วนมื้ออื่นมันสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันรู้จักแต่ว่าก็สิพยายามเพราะว่าน้ำมนต์มันบ่ได้เขียนเองเด้อมันไหลเองของมันเพราะว่าภูมิเขาเจ้าภูมิบ้านเขาเจ้าก็เขียนของเขาเจ้าเอง
ค่ะ
บางที่ปู่เข้าไปเฮ็ดในบ้านนี่ก็มันก็บ่พลาดจักงวดดอกสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
อายุวรรณะสุขะพลังสำบายดีเบิดเปเลิศเจริญพ
ขอบคุณค่ะปู่กรารนมัสการนะคะ
ร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์นะคะ ในคลิปนี้มีสองขัน แต่ว่ายังไม่ได้จบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามื้ออื่นอีก เพราะว่าปู่มื้ออื่นนี่ปู่ลาวก็มีกิจนิมนต์นะคะ ก็สิได้เฮ็ดขันน้ำมนต์อีกนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นปู่ลาวสิมาสรุปให้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ปู่ลาวนำแนวทางมาฝาก แต่ว่ายังบ่ทันได้สรุปนะคะ ยังบ่ทันได้สรุปให้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาขันน้ำมนต์ขันที่ 1 นะคะ ได้มา 639 นะคะ คือตัวใดเนี่ยคือ 639 บัดนี้ปู่ลาวก็มากลับหัวขึ้นนะคะ จาก 6 ก็มาเป็น 9 ก็เลยเป็น 939 36 39 กับ 96 สองตัวนี้ก็ตัดออกมาจากสามตัวนี่แหละพี่น้องคะ ที่จริงก็ได้ขันละคู่ ขันละคู่เท่านั้นนะคะ พี่น้องคะ ขันที่ 1 นะคะ บัดนี้ขันที่ 2 ค่ะ ได้มา 563 นะคะ 563 ก็คือเก่าพี่น้องคะ 6 กับ 9 นะคะ พี่น้อง ก็เลยเป็น 563 593 นะคะ เป็น 35 36 39 นะคะ พี่น้องคะ คือในขันแต่ละขันเนี่ยสิได้มาอย่างละคู่ ขันที่ 2 นี่ได้ 563 ขันแรกได้ 639 นะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้สะก่อน ปู่ลาวบ่ทันได้สรุปให้สำหรับขันน้ำมนต์เนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีก คือมื้ออื่นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปู่ลาวเน้นตัวเดียวคือเน้น 6 นะคะ ส่วนจับคู่นี่บ่ทันได้เน้นให้นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางขันน้ำมนต์จากปู่บุญมีนะคะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่นะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่ลาวก็เข้าสามตัวโต๊ด แล้วก็เข้า 62 ตรงๆ ในสูตรคำนวณนะคะ ส่วนขันน้ำมนต์เนี่ย ปู่ว่าปู่ลาวบ่ได้ให้ขันหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นช่วงยามมื้อเช้าของวันที่ 16 แล้วนะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวก็เลยบ่ได้ให้ขันนั้น ปู่ลาวได้มา 692 962 กับ 963 ว่าซั่นพี่น้องคะ ขันน้ำมนต์ของปู่นี่ก็คักอยู่คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ